มันใช่หนังประกอบจริงหรือเปล่าเนาะไอ้เจ้าที่เขาทำเนี่ยก็คือส่งไปทั่วประเทศ
อืม
เราก็อุ๊ยอิบอายเอว และช่วงนี้ภรรยาก็ชอบสั่งไอ้นี่ด้วย ลูกชิ้นหมูปิ้ง
อ่า
<laughs> มันมีมันมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ
อ่าฮะ โหเนี่ยพี่โคตรชอบเลยลูกชิ้นหมูอ่ะ
ผมก็ผมก็กินไว้พี่แล้วผมก็รู้สึกว่าทำไมลูกชิ้นมันเหนียว
อ่า
เออในใจก็คิดว่าสงสัยมันคงไม่ร้อนมั้ง
อ่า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 นะฮะ
เออก็เลยเอาไปเข้าไมโครเวฟ
ครับ
อันเหนียวเหมือนเดิม
ก็เหนียวเหมือนเดิม
เออภาพการบุกจับบุกจับแก๊งลอบค้าสัตว์ป่านะครับที่อำเภออู่ทองที่จังหวัดสุพรรณนะฮะ
ฮะ
พบของกลางเป็นตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวเหี้ยเนี่ยนะครับที่ยังไม่ตายกว่าสามสิบตัว
ฮะ
แล้วก็มีซากเหี้ยอีกห้าสิบเก้าตัว
ครับ
ซึ่งคนที่ถูกจับเนี่ยก็สารภาพบอกว่าอ๋อได้มีการชำแหละแล้วก็ส่งขายร้านอาหารป่าแล้วก็มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่าเนี่ยมีขายกับโรงงานแปรรูปทำลูกชิ้นด้วยนะ
อืม อ่า อ่าฮะ
ก่อนที่จะมีการแก้ข่าวว่าอ๋ออันนั้นไม่เป็นความจริงนะ
ครับผมอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เราไม่รู้ว่าอะไร
<laughs> ก็แล้วแต่ละกันเขามีการ
ข่าวจริงข่าวปลอมอ่ะก็คือเขาไปรับซื้อมาจากชาวบ้านในพื้นที่ทั่วไปนี่แหละจากชาวบ้านไปหามาผมรู้ชาวเป็นชาวบ้านผมเป็นคนรับซื้อพี่ไปจับเหี้ยมา
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมซื้อเหี้ยพี่อ่ะ
ชำแหละด้วยนะให้พี่ชำแหละด้วย
อ่าชำแหละ ชำแหละด้วยมีเป็นๆด้วยให้โลละสิบบาท
อ่าให้ ให้โลเลยนะ
สิบบาท
โหเฟี้ยวอ่ะไงหัว
เออเฮ้ยพี่
<laughs> สิบบาทอ่ะ
เหี้ย เหี้ยแม่งหนักนะ
อ่าหนักดิ
ตัวใหญ่ๆอ่ะมียี่สิบโลนะ
อ่า ไม่เกินพุทธ
เออ
ก็เผลอนี่หกสิบเจ็ดสิบโล
ถูก
อ่าเพราะฉะนั้นพี่ให้โลละ
สิบบาท
สิบบาทอ่ะดิวดิวไม่มีปัญหา
อ่าดีลนะอ่าขายให้
นะครับผมแล้วพี่จะไปขายเขาได้อ่ะ
ก็พ่อค้าคนกลางก็ไปรับซื้อต่อนะฮะในราคากิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
เอาก็คือ
อ่าต้นน้ำนี่ได้แค่สิบบาท
สิบบาทคนกลางยี่สิบห้า
อ่า ยี่สิบห้าเริ่มมายี่สิบห้าแล้ว
แล้วทางปลายสายล่ะ
ปลายสายเนี่ยคือมีร้านค้าอาหารป่าในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ร้านใกล้เคียงเนี่ยนะครับรวมทั้งชาวบ้านก็ชอบทานอาหารป่ากันพ่อค้าคนกลางรายนี้รับซื้อซากตัวเงินตัวทองเนี่ยนะครับแล้วก็ไปส่งที่จังหวัดตราดบางเจ้าให้ราคาสูงถึงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
โอ้โหสิบบาทผม สิบบาทผมชุดเลยอะ
<laughs> เฮ้ยคุณต้นน้ำไง
นะครับไปถึงร้านอาหารร้อยยี่ร้อยยี่ห้า
ครับ ครับ
นะ
เคยกินไหมถามจริงไม่เคย
ไม่เคย ไม่เคย
ไม่เคยหรือไม่รู้
ไม่เคยแล้วก็ไม่คิดด้วยนะฮะ
อันนี้เคยกินป่ะ ไม่เคยนะ
เคยหรือว่าเคยกินแต่ไม่รู้วะ
ผมอะสมัยอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด
อ่า
แล้วก็จะมีคนงาน
เอาคุณเด็กต่างจังหวัดเหรอ
ผมเด็กต่างจังหวัดฮะผมเด็กราชบุรีฮะพี่
อ๋อ อ๋อเด็กราชบุรีสวนผึ้ง
ครับผม
ครับผมโอเคแล้วไงต่อ
ก่อนไปสวนผึ้งผมอยู่ดำเนินสะดวกใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นแบบเมืองน้ำอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
มีคลองอะไรเงี้ยเหี้ยเต็มไปหมดเลย
เออใช่
เออ
บริเวณนั้นเยอะอยู่แล้วแต่
ครับแล้วก็จะมีแบบลูกจ้างชาวพม่าอะไรเงี้ยคือเขากินนะเขาจับเหี้ยมาแล้วเขาไปต้มทำต้มยำทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่เขาทานกันเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเหี้ยนะมันชื่อตัวแลน
ตัวอะไร เอาเหรอ
ตัวแลนเนี่ยตัวแลนมันจะเล็กกว่าตัวเหี้ย
<laughs>
ตัวแลนนี่จะเป็นมินิเลยก็คือเป็นตัวเล็กกว่า
แต่ลักษณะหน้าตาคล้ายๆตัวเหี้ย
คล้ายกันต่างกันที่ลายที่ตัวเขาตัวเหี้ยจะมีลายแล้วก็จะมีจุดเป็นวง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 สีขาวๆแต่ตัวแลนเนี่ยจะแบบว่าเป็นอ่าเป็นแบบสีคล้ำๆแต่ไม่มีจุด
ครับ อืม ครับ
และลักษณะคือตัวเหี้ยชอบอยู่ในที่น้ำที่ป่า
เออ
แต่ตัวแลนเนี่ยจะชอบอยู่บนต้นไม้จะอยู่ที่แห้งจะชอบอยู่ที่แห้งแต่กินซากเน่าเน่าเปื่อยเหมือนกัน
อ๋อ อุ้ยแยกลำบากมากเลยเว้ย
ไม่ลำบากพุทธ
ตัวแลนอ่ะเนี่ยดูดิ
นะฮะ
เห็นป่ะ
แลนก็คือแต่แต่ตัวเหี้ยมันจะมีหนังแบบคล้ายๆเป็นเอกลักษณ์ของเขาเหมือนงูจงอางที่มันมีวงพระจันทร์อ่ะ
อ่าอ่า อ่า
อ่าเป็นประมาณประมาณนั้นแต่ว่าตัวตัวเหี้ยก็จะมีวงพระจันทร์แบบนั้นเป็นลายขาวๆเป็นจุดอยู่ตรงกลางตรงกลางลายระหว่างตัวแต่ตัวแลนจะไม่มีจุดตัวจะเล็กกว่า
ครับ อืม <laughs> โอเค
นะครับผมข้อสังเกตง่ายๆแต่ก็ไม่ควรทานอ่ะ
ครับ อ่ะแต่ทั้งหมด ไม่ควรทานโดยรสชาติเนี่ยเขาบอกว่าเนื้อจะนุ่มกว่าตัวตะกรวด
อ่าฮะ
อ่าเหี้ยกับตะกรวดนี่คือคนละคนละอย่างกันด้วยนะ
ครับ
<laughs> ตะกรวดก็ตะกรวดเหี้ยก็เหี้ยนะฮะ
ฮะ
ซึ่งเป็นสัตว์ป่าในตระกูลเดียวกันนะครับอีกทั้งยังมีรสชาติเหมือนเนื้อไก่อีกด้วย
อืม
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะครับในเอ่อก็เห็นว่าการจับตัวเงินตัวทองเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับมองว่าเป็นสัตว์ที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก่อให้เกิดความเดือดร้อนนะครับเนื่องจากว่าเข้าไปกินเป็ดแล้วก็ไก่ของชาวบ้าน
ครับ บางประเทศเขากินเป็นเรื่องปกตินะ
อ่าแต่มันชอบกินไก่กินเป็ดจริงๆนะ
นะครับ อ่าใช่ ใช่มันชอบเข้าไปตามเล้าเป็ดเล้าไก่อ่ะ
สมัยก่อนบ้านผมเลี้ยงไก่ก็ไก่หายวันละตัว
อ่า
ไม่งูก็เหี้ย
น่ะไม่งูเหี้ยสองอย่าง
เหี้ยก็โตตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง งูก็เลื้อยมาแบบว่าท้องตรงกลางป่องอ่ะ
ๆครับ
ถ้ากินไก่นะครับประมาณนั้นนี่เป็นจุดเลยเห็นไหม
อ่าอันนี้ไง อันนี้เด search มาให้
จุดเป็นวง
คือเหี้ยเนี่ยจะมีลายที่ตัว
อืม
เป็นจุดๆนะฮะส่วนตะกรวดเนี่ยก็คือไม่มีลายอะไรเลย
อ่าฮะ เป็นลายผิวเรียบผิวสี
สีสีเทาๆ
สีเทาๆ
อืม
นะครับส่วนแลนเนี่ยก็จะมีลักษณะลายคล้ายๆกับเราจะเรียกว่าลายคล้ายๆกับอ่าตุ๊กแกไหม
อ่ะคล้ายๆไอ้ตัวนี้อยู่ที่อังกฤษเหรอฮะ
ตุ๊กแก อ่าฮะแลนดอนนะฮะ
ลอนดอนนะ
<laughs> หอแลนดอน
ลอนดอน
แลนดอนฮะ
แลนดอน
ไม่ใช่ลอนดอน
เออ
นะครับแล้วก็มีมีตุ๊ตู่ด้วยนะฮะตุ๊ตู่นี่ไม่เคยเจออ่ะ
เฮ้ยคุณแซวใครป่ะฮะ
ไม่ฮะนี่ตุ๊ตู่นี่คือเป็นตัวแบบนี้ไม่เคยเจอมีจริงๆด้วยเหรอ
เออตุ๊ตู่ตุ๊ตู่เนี่ยคือลายจะคล้ายๆกับงูเหลือมงูหลามอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่เคยเห็นนะ
เฮ้ย เออ โหแต่เราถ้าเดินมาเราก็คิดว่าเป็นเฮีย
เออ
ถูกไหมเพราะเราเราไม่ได้มีความชำนาญอยู่คุกคีกับเขาอะ
เราก็คิดว่าเป็นเหี้ยหมดอะ คุณผู้ฟังบอกว่า
ฮะ
เช้านี้พี่พูดกันแต่เรื่องเหี้ย
<laughs> เอ้าก็มันเป็นข่าวแรกอะน้อง
ก็ไม่เป็นก็ไม่ต้องกินก็ได้
เออมันมันไม่ควรอะนะ
เมื่อก่อนอะที่บ้านผมก็ทำสวนพี่เชา
เออ
แล้วคือผมก็ต้องแบบ
เขาจะมาบ่อยอะสวนอะ
เขาจะชอบนอนอยู่บนที่บ้านปลูกละมุด อ่าแล้วเป็นแบบร่องสวนอะไรเงี้ยก็คือต้องแบบมีเข็นเข็นเรือฉีดยารดน้ำ
เออ อ่า ตามร่องใช่ไหมโหนั่นแหล่งเขาเลย
ตามร่องอะไรเงี้ยแล้วเขาชอบนอนอยู่บนต้นไม้
โอ้โห
เออแล้วจังหวะที่เราฉีดยาขึ้นไปอ่ะ
อ่า อ่า
มันก็ไปโดนตัวเขาใช่ป่ะ
ครับ
แล้วเขาก็ตกใจแล้วเขาก็พุ่งลงน้ำอ่ะ
วิ่งลง
แล้วเป็นเหมือนพุ่งเหลาอ่ะตุ้มใหญ่ๆ
<laughs> แล้วเราอยู่ข้างล่าง
เราอยู่ข้างล่าง
อ่า
ทันทีที่มันตุ้มปุ๊บ
อ่า
สามคนมีแม่ผมมีพี่ชายแล้วก็มีผม
อ่า อ่า
กระโดดขึ้นท้องร่องแบบ แบบ
<laughs> พร้อมกันเลย
ภายในเวลาไม่เกินหนึ่งวินาทีอ่ะ
พร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
<laughs> ครับผม
แล้วก็ไม่มี
กลัวหมดสามคน
คนสามคน
ไม่มีใครไม่กลัวที่บ้านมีคนไม่กลัวไหม
จริงๆเขาไม่มันจริงเขาไม่ได้ทำร้ายเราหรอก
อ่า
เออไอ้ที่กลัวน่าจะกลัวงูมากกว่า
อ๋อ
เออแต่เพียงแค่ว่ามันตุ่มลงไปในน้ำแล้วมันไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหนไงพี่
อ่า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 
แล้วกลัวมันจะมากัดคงกัดขาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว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 อเด
แล้ว <laughs>
อเด
โปรดิวเซอร์ฝากมาให้
ของของมึงเนี่ยมาให้อ่ะไม่มียี่ห้อด้วย
เออ ใช่
เนี่ย
นะฮะ ถูก
ไอ้ที่มาลักษณะแบบเนี้ยแล้วแล้วเคลือบผงปาปริก้ามาให้ด้วยนะ
แล้วมัน อ่าฮะ
อ่า
นะฮะ
นี่มีสอง
โหแต่สีสันได้นะฮะ
สีสันได้
นะสีสันคล้ายแลนนะฮะ
อันนี้
<laughs> เฮียเนี่ยโล่งแล้วล่ะแต่ว่าแลนเนี่ยไม่แน่ฮะนะครับเพราะว่าสีเดียวเลยดูซะแม่ตัดให้ผมด้วยฮะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
อ่าอ่าอ่า
เราจะต้องเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับแฟนๆแฉข่าวเช้า
ครับผม
เราจะต้องช่วยกันส่งเสริมภาคเศรษฐกิจ
ฮะ
เพราะว่าพอมีข่าวแบบนี้ที่เอาเนื้อเหี้ยมาทำลูกชิ้นเอามาทำหนังประกอบเนี่ยมันทำให้ผู้บริโภคเนี่ยนะครับไม่กล้าที่จะกินเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้นะฮะขอเสียงปรบมือให้กับคุณชวลิตศรีมั่นคงธรรมนะฮะ
อืม ครับ และคุณพุทธิชัยเกษตรศิลป์ด้วยนะฮะครับผมวันนี้คู่เลยครับพิธีกรคู่เลย
พี่พี่
ตั้ม
จับที่พี่เชาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เฮ้ยดูหนังด้านนี้
เฮ้ยทำไมหนังปลามันแข็งจังวะ
หนังปลาเอาแล้วเรียบร้อย
นี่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 อ่าเดี๋ยวกินกินให้ดูกันสดๆเลยนะฮะ
นี่นี่ ครับผม พร้อมไหมฮะ เดี๋ยวดูความกรอบคุณผู้ฟังฟังเสียงความกรอบ
พี่เจ้าคล้ายๆกวดเหมือนกัน
นะฮะ <laughs> ใช่ครับของพุทธขายกวดมากฮะก็เลยจัดให้ฮะ อื
อืม
กลิ่นแม่งแปลกๆพูด พูดกลิ่นแม่งแปลกๆวะ
คือเขาเขาคลุกผงปาปริก้ามานี่มันกบอะไรบางอย่างเปล่าวะ
กบคาวไงกบคาว ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เริ่มมวนมวนทองแล้วอะฮะ
มวนท้องไม่เท่าไหร่มวนกลิ่นนะเด็ก
ทำไมกลิ่นมันแปลกๆวะพี่
อืม
นะ
กลิ่นแรงนะกลิ่นมันแรง
กลิ่นหนังปลามั้ง
กลิ่นหนังปลาต่อเท่าไหร่อ่ะเด็ก อ๋อพี่เล็กซื้อไม้กินอ๋อ อือหือ
พี่เล็กซื้อไม่ค่อยน่าไว้ใจว่ะพี่
ได้อืม
เนาะ เขาเด็กลิเวอร์พูลด้วยไงบางทีเขาก็หมั่นไส้แมนยูที่แบบ ตอนนี้ทำแบบอันดับดีกว่าด้วยอ่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเรากินให้เรียบร้อยคุณผู้ฟังคุณผู้ชมสามารถทานได้ตามปกตินะฮะไม่รู้อ่ะเนี่ยเราก็ไม่รู้คุณก็ไม่ต้องกลัว
คุณช่วยกินให้ให้สะอาดหน่อยฮะ
ได้ครับ
มิกเซอร์เราราคาแพงนะฮะ
ฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นคุณกินได้เลยเพราะว่าผมกับพี่พุทธก็กินก็ไม่รู้เรื่องตรงนี้ก็คิดว่าเป็นหนังปลาอ่ะก็กินได้จริงๆอ่า
อ่ากินได้กินได้ครับกินไปเถอะ
ถูก นะครับผมแต่หมดถุงหรือเปล่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ โอ้ยกินติดปากเลยอะ
<laughs> ได้ติด
ทำไมมะตูมไม่มาวะ
อ่าติดห้องไง
ฮะ
มักรูมเหรอ
เออ
ติดงาน
เอาเหรอ
งานเขาเยอะ
แล้วบอกว่าครบทีมครบทีม full team เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมะตูมมาเดี๋ยวให้มะตูมได้ลองชิมด้วยนะครับ
นะครับ
อุ้ยมะตูมมาแล้วเอาหนังปลามาเร็วเอาหนังปลามาเร็ว
อ่า หนังปลาหนังปลาหน่อย
เอาหนังปลามา เร็วเออเออ
เออเร็วเร็วเร็ว เออนะฮะ
อ่ามาแล
อ้าวสวัสดีครั้บพี่เติม
ว
เขากินนะกินเรียบร้อยแล้ว
ผม ผมก็นึกว่าคุณเทพวกเราแล้ว
ครับผม
อ่าเปิดไมค์เปิดไมค์ให้นางด้วยเบอร์สี่เบอร์สี่
เบอร์สี่
นะคะทุกท่านได้ฟังมาตั้งแต่ในรถแล้ว
อ่านมาตรงต้องทาน
ก็เรื่องของหนังปลาสุขภาพตอนนี้
อ่าฮะ
เผอิญวันนี้กินมังเสียดายมากจริงๆไม่งั้นกินได้เลย
นี่ไง
รอดแล้วนะ
อ่าลองดู
ไม่คือตอนนี้คือคือเราต้องช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนฟัง
ว่า
ว่าคือตอนนี้คนไม่กล้ากินลูกชิ้นปลา
ถูก
ไม่กล้ากินหนังปลา
กูก็ไม่กล้า
อ้าว
เรานี่ไงเราต้องสร้างความเชื่อมั่นไง
นี่ไง ถูก
เหรอขอเป็นคนประเภทที่ไม่เชื่อได้ไหมขอไปอยู่ในกลุ่มนั้นได้ไหมกับพวกเขาถ้าคุณแน่จริงคุณก็กินสิ
กินแล้วเขากินกันหมดแล้วนี่อดงอเดกินกันหมดแล้ว
ผมกินกันแล้วสองคน ใช่
เหลือแต่คุณนี่แหละนี่เห็นไหม
ถูก
มีหน้าล่ะ
เนี่ยพี่ตากล้องเขาไปประจำที่กล้อง
นี่ฟังนะร้อยวันพันปีนะ กวงไม่เคยตามมาตูม วันนี้ตามยิกยิกอยู่ไหนแล้วถึงไหนละ อ่ะขอโทษครับ
หนังปลา
หนังปลา
เออ
เราก็เราเราเราหนังปลา
รณรงค์อีก
อ่าเต็มเต็มคำ
พี่มันข่าววะ
เต็มเต็มคำลุย
กูว่ามันเห็นภาพมันติดตา
ไม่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 เราอย่าไป
กล้องจับเหรอ
อ่าผมฉีดแอลกอฮอล์แล้ว
จับไวยังนะกล้องอ่ะ
อ่า อ้างกว้างสิอ้างกว้าง
อ่ากว้างเลยเคี้ยวจะมามกรุบ
อ้างกว้าง
มันต้องไม่อร่อยแน่ๆอ่ะ
กรอบ
เอ้ยอร่อยเอ้ยเคี้ยวด้วยค่ะเคี้ยวด้วยค่ะ
อร่อย
นี่ครับผู้ฟัง
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยป่ะ
อร่อยไหม
อืม
นี่คือพี่เล็กเขาไปหามาให้เลยนะ
อืม ใช่
ที่อื่นเป็นหนังปลาแต่ที่หามาให้คือ
ไม่ใช่พูดอย่างนั้น
หนังปลา
อืม เนี่ยลายมันเหมือนเนาะ
เออ
ลายหนังปลาลายปลาไงมันมันพูดเหี้ยสะดุ้งอะไรยืดอะไรอ่ะ
ก็เอาไปเก็บ
อ๋อ
เอาก็กินดิ
อันนี้ไงกินดิ
ไม่เอากินแล้วอิ่มแล้วเอออืมอิ่มอิ่ม
ทำไมอ่ะ
อ่าฮะ
อันนี้ขอกันนะ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยให้ให้
อ่าฮะ
อ่ะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
ไม่อีผงผงมันอร่อยอ่ะ
เออปาปริก้าไง
อร่อย อ่ะมันอร่อยมันเก็บไว้กินดิ
เอาเป็นไรอยากอยากเกี่ยงดิคุณก็เอานิ่งดิคุณแกะอันนี้แล้ว
เออ
เอาอะไรก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้งงมากเดี๋ยวมันหกเลย
คุณก็กินไปดิ
อืม
มิกเซอร์ โอ
ถามห้น่อยหนังปลาหกยังไงวะลกเลอะมิกเซอร์อะ
ย นี่ไงมันมีผงผง
ผงปาปริก้าไง
ก็เก็บส
อยู่ผง ปาปริก้าเดี๋ยวมันลงไปเดี๋ยวมันเกิดการ
ิ มันไม่มีใครมาทำมิกเซอร์เปียกช็อตพังได้เท่ากับชาวๆอีกแล้วในตึกเนี้ย
ช็อต
ใช่ไม่มีปัญหาครับผมแล้วก็ยอมรับครับว่าเคยทำครับผม
เท่าไหร่นะตอนนั้นโดนไปเท่าไหร่นะ
แสนกว่า
โอ้โห
จัดรายการฟรีไปเลย
พูดแล้วขนลุกเลย
จัดรายการฟรีไปเลยยาวๆ